วันนี้มีงบไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทก็สามารถขับ Mercedes-Benz ได้นะคะ วันนี้จัดมาให้ชมกันอีกหนึ่งรุ่นเลยนะคะ ฟังไม่ผิดไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทเลยนะคะ ได้ขับ Mercedes-Benz GLA สองร้อย Urban คันนี้มาพร้อมกับสีที่ไม่ซ้ำใครเลยนะคะ ต้องบอกว่าสภาพเนี่ยสวยเนี้ยบมากๆ แล้วก็ยังมาพร้อมกับสีน้ำตาลนะคะ ซึ่งสีนี้เนี่ยเราไม่ค่อยเห็นบนท้องถนนเท่าไหร่นักนะคะ ใครที่ชอบความสวยเท่ไม่ซ้ำใครนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลย และมาในราคาเบาๆนะคะแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ตัวล้อแม็กนะคะ ก็เป็นดีไซน์เฉพาะตัว Urban เลยค่ะ สีดำตัดกับสีเงินแบบนี้เลยนะคะ ให้ขนาดมาถึง สิบแปด นิ้วเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็จะเห็นสัดส่วนด้านข้างนะคะของ จี แอล เอ ได้รับความนิยมค่ะ เพราะว่าไซส์ของเขาเป็นไซส์เล็กกระทัดรัดนะคะ จะใช้งานในเมืองก็คล่องตัวหรือว่าไปต่างจังหวัดเนี่ยก็ได้แบบสบายๆเลยล่ะค่ะ เครื่องยนต์คันนี้นะคะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินค่ะ แถวเรียง สี่ สูบขนาด หนึ่งพันหกร้อย ซีซี ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าเลยทีเดียวค่ะ และความเร็วสูงสุดที่ทำได้นะคะ อยู่ที่ สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ ทั้งยังมีความประหยัดนะคะ อัตราสิ้นเปลืองโดยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบสี่ถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นไฟ แอล อี ดี ค่ะ มีเส้นสายคมชัดเลยทีเดียว แล้วก็สอดรับกับ diffuser แบบปลายท่อคู่ด้านล่างนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูช่องเก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะคะ แต่ก็เปิดได้สบายๆค่ะ กดปุ่มตรงนี้นะคะ ยกขึ้นปุ๊บแบบนี้นะคะ นี่เลยช่องเก็บสัมภาระนะคะสำหรับ เอส ยู วี ขนาดเริ่มต้นมันก็ถือว่าทำได้ดีสามารถเก็บกระเป๋าใบใหญ่ๆนะคะ ได้หนึ่งใบเต็มเลย หรือว่าจะเป็นใบเล็กๆก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเราต้องการเก็บของแนวลึกนะคะ ก็สามารถพับเบาะหลังเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บได้อีกด้วยนะคะ เวลาปิดก็ปิดได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะสำหรับใครที่สนใจรถเบนซ์ในราคาเบาๆนะคะ สภาพสวยๆเนี้ยบๆแบบนี้นะคะ รีบสแกน คิว อาร์ Code ค่ะ มุมขวามือของท่านผู้ชมตอนนี้ได้เลยนะคะ เชื่อว่าราคาดีๆแบบนี้อยู่ไม่นานแน่นอนนะคะ หรือว่าถ้ายังไม่ถูกใจคันนี้ค่ะ เราก็สามารถเข้าไปชมเว็บไซต์ของเราได้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท เบนซ์ เค ดอท คอม ค่ะ มีรถสวยๆ ให้เลือกทุกรุ่นทุกคลาสเลยกว่า สองร้อย คันกันเลยค่ะดีไซน์สำหรับรุ่นนี้นะคะ ก็เน้นความเรียบหรูค่ะ แต่ก็คือยังแฝงด้วยความสปอร์ตนะคะ ช่องแอร์เนี่ยก็จะเป็นแบบทรงกลมแบบนี้ ตัว trim นะคะ ก็จะเป็นสีอลูมิเนียมค่ะ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ อาจจะไม่ได้มีเยอะนะคะ แต่ว่ามีมาให้ครบครันเลย หน้าจอนะคะ เราก็สามารถสั่งการผ่านตัว controller ตรงนี้ได้เลยนะคะ ต่อ ยู เอส บี Bluetooth ได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะของเขานะคะ ของ GLA สองร้อย Urban ก็จะเป็นเบาะผ้าแบบนี้นะคะ ดีไซน์ก็ดูมีความทันสมัยเลยทีเดียวนะคะ ตัวเบาะก็คือจะเป็นเบาะแบบกึ่งทรงสปอร์ตนะคะ นั่งได้สบายๆเลย จะเป็นผู้หญิงขับก็ได้ผู้ชายขับก็ดี แล้วก็ตัวพวงมาลัยค่ะ เป็นแบบทรงกลมนะคะ เบาะ Memory Package นะคะ มีมาให้ทั้งสองฝั่งของผู้นั่งด้านหน้าเลยค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็ยังมีกล้องถอยหลังมาให้อีกด้วยค่ะ โดยรวมนะคะต้องบอกว่าสภาพคันนี้คือแบบกริบมากจริงๆนะคะ อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยลองมาชมรถที่โชว์รูมได้เลยว่าสภาพคันนี้คือสวยเนียบกริบคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันบ้างค่ะว่าด้านหลังนั่งแล้วเป็นยังไงค่ะสำหรับด้านหลังนะคะ รุ่นนี้เมย์ก็ถือว่านั่งได้สบายๆอยู่ค่ะ คือพื้นที่ headroom หรือว่า legroom นะคะยังเหลืออยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะคะ ด้านหลังก็สามารถนั่งได้สามคนนะคะ หรือว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยสองคนกำลังดีแล้วก็พับพนักวางแขนตรงนี้ได้นะคะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำสองช่องด้วยค่ะคันนี้โดยรวมนะคะถือว่าทำได้ดีเลยทีเดียวนะคะ กับราคาแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ งบประมาณไม่ถึง หนึ่ง ล้านบาทได้ขับรถเบนซ์คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ตัวรถคันนี้ค่ะเป็นปี สองพันสิบสี่ และเลขไมล์วิ่งน้อยเพียงแค่ เจ็ดหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ถ้าเฉลี่ยต่อปีเนี่ยวิ่งไปประมาณ แปดพัน กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจใครที่กำลังมองหารถเบนซ์ในราคาเบาๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยค่ะ ราคานี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ รีบมาจัดกันได้เลยค่ะราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณก็เป็นเจ้าของ Mercedes-Benz คันนี้ได้แล้วค่ะ ราคานี้คันเดียวเท่านั้นนะคะ มาที่ Benz K ที่เดียวจบครบทุกความต้องการเลยค่ะ สำหรับวันนี้แม่ๆขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ